มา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 พี่เมียพี่เมียพี่เมีย
พี่เมียพี่เมียแพ้เมีย
คุณยี่กับพี่มืดเล่นอะไรใคร smoke ใครสแกน
พี่ smoke ดีกว่าหรือว่าไง
ผมดูเอลพี่
โอเค
โอเคเสียกลับตำแหน่งเดิม
เดี๋ยวสแกนให้ เดี๋ยวสแกนให้
โอเคโอเค
Match
มาแล้วว่ะ
แบนเนอร์เสือมีดาวทองของพี่มืดไม่มี
อุ้ย
อุ้ยเปเปอร์เล็กว่ะ
โอ้โห
ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใครผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกมร้านเติมเกมบริการถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ
แค่อะไรดีวะ
เฟดก็ได้
เฟดไม่รู้ line up อ่ะ
กิโกะก็ได้พี่เอาที่พี่มั่นใจเลยพี่เสือผมว่าแบบเราเอาตัวมั่นใจอะโหดกว่าผมไม่มั่นใจ
ตัวมั่นใจ
เอาตัวมั่นใจพี่พี่จะได้แบบผม
ตัวมั่นใจผมก็เจ็ตได้ดิเมื่อวานผมเล่นเจ็ต
แย่ละ
โอ้โหชิปหายละ
อยู่ข้างนอกนะ
ลองลองลอง
หน้าหน้าประตูหมุนมี
โอเคโอเคเดี๋ยว
เอ้าไปไหนวะเนี่ย น่าจะในไซส์หมดพี่สิ
เจ็ดแปดสิบเจ็ดอ่ะ
ไปไป
One enemy remaining.
เอ้า
สวย
อุ้ย
สองสโมกทำปะ
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน
สวยครับพี่
โอเค
เชลิฟเชลิฟ
เก็บมันเก็บมันเลยเพื่อน
สวย
กูก็บอกกูก็บอกไม่เว้ยเอากระเป๋ามาใส่เลย
ไม่ทันนะเพื่อนผม
จะมีเป๋าสามพี่
เตียงแล้วเนี่ย
ใครมียาใหญ่มั้งใครมียาใหญ่
ไม่มีไม่มีเอ้ยแต่พี่มีเกาะสามเอาปะพี่พี่เจอพี่เจอ
ไม่มียาหยี ยาหยี
ผมมีที่ตีบวกเกาะครับนี่ผมมีไอวอลพี่ผมมีไอวอล
อุ้ยเต็มเลย
มันยัดมันยัดสุดเลยอ่ะ
One enemy remaining.
thank you น้องชาย
จะเอ็ดนะ
ได้เพื่อนกูเองกูเองมอสเล่นเลยเล่นเลย
ว่าไงจ๋าว่าไงจ๋าว่าไงจ๋า
น่ากลัว
อุ้ยเอสเลยเหรอ
Yes sir
ก็เจ็ดดิ้งเจ็ดดิ้ง
พี่ยิงไปแล้วพี่ยิงไปแล้ว
Spike down A.
ไปดาวนะ
จะไปดาว
โอเค
มันจะซื้อโอดินกันปะเนี่ย
วิซ้ายขวา
เอ้าเชี่ย
One enemy remaining.
รู้เยอะจัง
เดี๋ยวแฟดให้พี่
แม่งเอ้ยอุ้ยบีบีตีตีบีมาด้วยนะครับ คมคุณยี่
Last player standing.
เมนเมนบีให้
Spike planted.
อู้
โอ้
เอ็นทีเสือได้ไหมครับ
ครับผม
เข้าเอวางละ
Spike planted.
ขอบคุณเพื่อน
เอาเพื่อน
เอาแล้ววะ
สวย
ไม่ได้เฉิดวะ
ไม่ใช้เลยต้องให้มืดเล่นนะ
Last player standing.
ยูบี
ไม่เห็น
โทษทีพี่
โอ้
กดไปเปิดไม่ทัน
อุ้ย
ไม่เป็นไรคุณยี่ไม่เป็นไรครับ
สกายแม่งจะฟันไม่เลย
โอ้โห
ไอ้สี่อีกแล้ว
ตามหลังพี่อีกเหรอเชย
ไอ้สี่อีกแล้วเหรอเพื่อน
มันออกทีมันออกสองตลอดเลยว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
Last player standing.
สวยหนึ่งตัว
One enemy remaining.
สวยมันใส่กันเอง
ไอที
เจ็ดสิบพี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
จุดนาทีแต่ว่า
ไม่มีไอ้ไอ้เชย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าไป
สวยครับพี่
ที่ตอนแรกผมเข้าไปเช็คแล้วไม่เจอ
มันจ่ายหมาเขาก่อนครับเสือไปกินในสโมกอะ
ใช่พี่
เอเหมือนเดิม
จะแดด
มันพังใช่ปะหรือว่าใครพัง
โอ้โห
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสองนะ
เออมีสกายอยู่ในทีตัวหนึ่งครับ
One down. One enemy remaining.
สวยวันนี้ สวยครับ เดือดจัดเจ็ดตัวนี้
ผมขอออฟเจ็ตได้ปะ
ตัวนี้คุณยี่
ยังไม่ได้ฟังเลยว่า
กำลังแอคเลยพี่
ไม่ไม่ได้ฟัง
ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ
ไหวไหวคุณยี่ไหว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีมีแท็บนะจ๊ะมีแท็บมีแท็บหลังให้จะดูหน้าพี่ดูหลังให้มีตัวมีตัว
One enemy remaining.
สวยครับ
ตาย
เสือแผ่นแผ่นแผ่นนั้นปะ
อยู่บีนะ
เอปะ เอปะเอ
ไปดิ
อุ้ยเกือบ
เข้ามาเข้ามา
อุ้ยแพนได้แพนได้อยู่
One enemy remaining.
คัดที่เขาหัวอีกแล้ว
แม่งก็บักกี้
พี่สิงห์เลี้ยวขวา
อะไรวะ
โนดาเมจนะ
รอพี่สิงห์พี่สิงห์กำลังไปอยู่
ไหว
เฮ้ย
อุ้ย
อันนี้หัวไอ้มอนมันโตเหรอหรือไงอ่ะ
Last player standing.
ลืมเลยพี่ติ๊กให้เสือ
One enemy remaining.
อุ้ย
สวย
One enemy remaining.
สวย
โอ้ยโอ้ยไอ้ที่เสือ
ไอ้เชี่ยอย่างเท่อะ
โคตรเอาโคตรเอาเอ็งเก่งมากเอ็งเก่งมาก
ไม้เสียบลูกชิ้น
สวยมากพี่เสือ พี่ผม drop ได้นะใครใครไม่เกาะใหญ่อะพี่มืดพี่พี่เสือ
ให้เสืออ๋อโอเค
ให้พี่มืดให้พี่มืดเดียว
Go, go, go. Go, go, go.
โอ้โห
I've got your trail.
แผ่นปิดนะ
เลสสามแปด
สองตัวอยู่ครบละ
อยู่อยู่ในนั้นหมดเลยพี่ ไม่มีแฟงครับ
Last player standing.
มันไม่ลั่นเหรอ
One enemy remaining.
อื อไม่กล้ามันไม่กล้าแตะ
อู้
โอ้โห
อู้มันเอาสุด
Defenders win.
ไม่เป็นไรยังทันยังทันกดอีกตาไปเลยไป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 
ไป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 กันต่อ
คนครับหาคนกดด้วยไม่ได้จริงหรือเปล่าคนอยากเล่นกับคุณเวียเยอะแยะคุณเวียปฏิเสธเขา
Match I'm out of here. Get out of my way. Somebody's there. Many enemies A. Begins. Enemy A. Spike down A. One enemy remaining.
สวยมันต้องโดนแบบนี้มันต้องโดนแบบนี้
โอ้โคตรสวยอันนี้
อุ้ยพี่
สวยเสือ
One enemy remaining.
สวยเสือเฮีย
ผมว่ามันดันไปฐานเราแน่เลย
ใช่ใช่น่าจะฐานเรา
พี่ออกออกมากันพี่เสือหน่อยครับ
แป๊บนึงนะ
สวย
สวย
เจ๊
เก็บ
นอน
ครับ
กู้ไหม
นะคุณยี่
ไม่น่าได้ข้างบนข้างบน
นางรำน่ารักนะเว้ย
อ๋อเราเราสลับเหรอ
จริงในต๊อกตอกอ่ะ
ใช่
ใช่พี่
อันนี้เลย
แล้วผมนั่งต่ำบังบังคุณปะ
ไม่บังไม่บังมีหมวกคุณเข้าเฟรมนิดนึงแต่ถือว่าเป็น assist เพื่อนเข้ามาเดี๋ยวเว้ยมันเข้านู่นนะ
แม่งชุบอีกกูดูทรงแล้ว
ว่าแล้ว
ไปแล้วเพื่อน
จริงๆคุณย้ายดีกว่าเดี๋ยวผมผมเข้าเนี่ย
เปิดประตูระบายพี่
เหมือนจะเอาซี
มันเปิดใช่ปะหรือว่าเราอ๋อเราเหรอ
วิ่งไปเอแน่เลยซีไล่ไปแล้วสวย
ใครใครใครจะทำคุณใครจะทำคุณ
เปิดทีแล้วมืด
One enemy remaining.
ใครใครใครจะทำคุณอีกสวย
เฮ้ยเฮ้ยบอยมันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากูแล้ว
เลยนะพี่ อีกตัวพี่
โอ้ยหลบหัวมันอ่ะคุณพี่
Player standing.
โอ้ยเนี่ยมันโจรเหรอ
Gotta go. My ult's ready.
โอ้
Thirty seconds left. This. I'm out of here. One enemy remaining.
มาดีมาดีไอ้บอสของจริง
พี่มอส
ของจริง
จุ๊บมอส
นี่แม่งจ่ายทุกอย่างอ่ะ
จุ๊บมอสจุ๊บมอส
Yeah, I know she popped up. I was there.
มึงบ้าไปแล้วมึงบ้าไปแล้วเอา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 ปะ
Right there.
ผมผมเต็มนะ
พยายาม
อ๋อเต็มหมดเลย
สอง
ไอเสือนี่คือดวงวิญญาณของเอง
Dream big, make it happen.
จะสู้ในส่วนของเองด้วยน้องชาย
มืดมืดเดี๋ยวมอสเจาะบีให้แล้วเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเพิ่งวิ่งเข้านะให้มอสตันก่อน
พี่ สิงห์พี่สิงห์ไปรอ บีรอบี
ได้
ไปรอบีพี่
ไปแล้วไปแล้ว
มัน smoke B ปิดพี่สิงห์พี่สิงห์เช็คไม่ได้
อติอติอติ
นี่มือแฟดได้นะแฟดให้พี่สิงห์เดินออก
สิงมา
เอาลูกน้องวาง
ตีให้
มันเลยนิดนึงนะ
สองตัวนะพี่มีโอดิน
It's all you, boss. Spike's ticking. Thanks, little man.
โอ้โหเจ็ตมาแล้ว
โอ้ยผมว่าจะอันติ
เกโก้ร้อยยี่อ๋อเกโก้
One enemy remaining.
เจ็ดร้อยสิบสี่เจ็บมาก
โดน
โดนเจ็ตโดนเจ็ต
มันนี่เลย
นี่ไอเด็กดีเด็กไม่ดีโดนดื้อนะ
จะอยาก
เราเสียเรื่องจำนวนนะ
ใช่ อุ้ย
Last player standing.
เนี่ย
ออกมาโอ้ย
Spike down B.
สมมติ
โหดร้าย
เอเคลียร์ปะ
ไม่เคลียร์พี่
One enemy remaining.
สวย
แล้วเพื่อนกูเคลียร์เอง
Go, go, go.
เอาอีกเพื่อนเอาอีกเอาอีก
Gotta go.
วัดใจ
สวยครับเก่งมากคุณพี่
Match point.
โอ้โหดิ้ง
Player standing.
สวย
เสร็จเสร็จร้อยสามสามครับคุณ
I'm out of here.
มอสคุณติ๊กโอ้โหแผ่นปิดเหรอแย่แล้วเพื่อน
ไอ้เชี่ย
เชี่ยผมนึกว่าวิงแมนผมมันแผ่นปกติ
เก่งเก่งเลยมึงอะฮะ
ปะเอ้ยไม่ใช่เอปะ
ยัดเอยัดเอ
สวยมาก
อืมเศษเก้าสิบห้าครับ
One enemy remaining.
สวยเพื่อน spike down spike down ข้างใน
แตกไปซะ
A.
สวย
เชี่ยทำได้ไงวะ
สุดยอดเลยพี่มืด
ไอ้สิงห์ด้วยไอ้สิงห์ด้วยคุณพี่
Switching sides. Over.
เฮ้ยไอ้เสือมา
พี่สิงห์ก็โหดพี่เสือก
เสือกลับมาแล้วเว้ย
จะย้ายใช่ไหมครับ
Wingman's gonna plant spike.
มาถึงแล้วนี่
Mosh pit.
ประตูเปิด
ผมผมผม
My wingman's down.
Ten seconds left.
สวย แปดวิ
Enemy spotted.
Last player standing.
โอ้โหโทษพี่
เฮ้ย
เฮียผมคิดว่าเหลือตัวเดียว โอ้ย
คุณยี่ผม
ขอโทษสวยพี่สิงห์
มันอยู่บีนะ มันวิ่งจากบีอ้อมไปด้านหลัง
ระวังนะ
One enemy remaining.
อุ้ยหน้า
หน้าพี่หน้าพี่หมด
อุ้ยสวย
เอาดิ
That's right. You tell
ตาเดียวตาเดียวพี่ตาเดียว
มาเหอะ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 
เรื่องลือเรื่องลือเรื่องลือแล้วการเราเก่งการเราเก่งจัดเพื่อนไอ้เหี้ย
เรื่องลือเรื่องลือเรื่องลือ
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะไก่มอสเลน่าอยู่มอสสวยมอสมอสขออีกสี่ตัวเพื่อน สวยเพื่อนอีกสาม
โอ้โห
กูขอเยอะไปปะ
พยายามสุดๆแล้วเพื่อน
สวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยมากๆเลย
One enemy remaining.
สวยพี่ตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
Spike down. C.
หน้าพี่มืดพี่มันน่าจะเข้า site ระวังนะครับ
Get out of my way.
thirty seconds left.
บนซ้าย
ต้องไปเจอพี่เสือ
Last player standing.
ไปเอว่ะ
นี่ไปเอ
Spike planted.
Up and away. Dizzy's down.
โอเค
My buddy's defusing. Saw you, Mosh.
โอ้โห
Switching sides. Sudden death.
Go, go, go.
ผมจริงครับคุณอาเจ second death โอเคครับ
I'm out of here.
อื้อหืออุ้ยโอ้ย
Wingman's planting.
ไม่ใช่ล็อกตั้งนาน
Dizzy's down. Out of here.
Spike's digging. Thanks, little man. <laughs> Rush is ready. It's all you, little homie.
โอ้โหไม่โดนเกโกะเลยโดนไปสี่สิบเองว่ะ
Rush hit him.
ที่จับโดนแต่ทำอะไรไม่ได้วะ ฟัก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 
Last player standing.
อ่า
นี่ดีครับ
Defenders win.
เฮ้ย เอ็น ที เอ็น ที ขอบคุณ something พอได้ไหมครับพอได้ไหม